สวัสดีครับ ผมวินนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมา เอ่อสอนเด็กใหม่นะครับ ในการเล่นเกมนี้ตั้งแต่เป็นลูกเจี๊ยบครับ ยันเป็น นกฟีนิกซ์ที่สวยงาม อ่าครับแขกรับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่าสวัสดีครับผมชื่อติวนะครับมาจากช่องนกกระปูดโปรดักชั่นนะครับ
เว้ยนกกระปูดผม ผมติดตามเพลงช่องนี้ทุกวันเลย ผมได้ข่าวว่าแบบช่องนี้แบบดังมาก
โอ้โหไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ๆ แล้วผมแบบผมแอบเห็นนะว่าแบบช่องคุณเนี่ยมี เอฟ ซี จากประเทศเพื่อนบ้านเต็มเลยอ่ะ
อุ้ยก็ก็มีบ้างครับ
นี่คุณมีเทคนิคอะไรมัดใจพวกเขาหรือเปล่าเนี่ย
ก็แค่ใส่ซับภาษาอังกฤษครับ
<laughs> โอเคครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ เริ่มเล่นเกมนี้ ขั้นแรกครับผม คุณเห็นอะไรตรงมุมซ้ายมือซ้ายล่างไหมครับ ของเราที่มันบอกให้กด
อ่าเห็น
E อะครับผม ให้คุณลองกดเลย
เห็นครับ
จากนั้น คุณมองไปที่กลางแมปครับ
ครับ
เห็นไอ้กลางแมปเป็นอะไรครับผม
เอ่อกลางแบบเป็นเดดแลนด์หรือไม่ก็เดลินนะครับ
ใช่ครับ มองลงไปสองช่องล่างครับผม มันจะเป็นชื่อช่องว่าอะไรครับ
สองช่อง ชื่อชื่อช่องว่า Grace March ครับ
ใช่แล้วครับผม ให้คุณกดไปที่ช่องใหญ่สุดนะครับ
โอเคครับ
อ้าว มัน มันติดคิว โอเค เข้าได้แล้วครับผม
อ่ามาถึงแล้วยังไงต่อครับ
มาถึงแล้วนะครับ ขั้นแรกครับผม เราก็เปิด เปิดช่องกด E ครับผม แล้วมันจะมี ช่องเก็บของขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้คุณลองเลื่อนหาอะไรที่มันเขียนว่า Trade Hammer ครับผม มีไหมครับ
เอ่อ มีครับ
มีได้ไงครับ แม่งยังไม่วิจัยเลยครับผม
เอ้านี่ไง hammer
<laughs> อ๋อ มัน hammer ปกติครับ โอ้โห
อ๋อ อ่าแล้ว hammer นี้ไม่ได้เลยครับ
อ่าครับ เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคขึ้นนะครับ ทำให้ตอนนี้พระอาทิตย์ได้ขึ้นมาแล้ว
โอ้
เอาเป็นว่า
ย
ให้คุณเนี่ยครับ ลองกด E ครับผม เปิด
อ่าโอเคครับ
เปิดช่องเก็บของขึ้นมาครับ และคุณเห็นไหมครับ <laughs> ว่ามันจะมี ประแจที่มันอยู่ตรง Inventory Tower ครับผม
เอ้ย
มันมาได้ไงครับคุณงงไหมว่ามัน
มีสองอันพอดีเลยอะครับ
มันมาได้ไงครับผม
เฮ้ยเขาผมว่าต้องมีคนเตรียมไว้ให้เราแน่ๆเลย
อุ้ยทำไมมันถึงมีวิทยุสองอันพอดีด้วยนะ
เออ
<laughs> ทำไมมีสามอันแล้วอะ เอาเป็นว่านะครับผม
<laughs>
ให้เราหยิบออกมาเลยครับ คนละอันครับผม
อ่า
เอาเป็นประแจหนึ่งอันแล้วก็เป็น
โอเคครับ
iPhone หนึ่งอันครับ
โอเคครับ
แหม
แม่สะดวกสบายจริงๆเลยนะครับ
แปลกประหลาดจริงๆเลย อ่าต่อไปนะ แม่ ทำไมพื้นมันเปลี่ยนสีครับเนี่ยคุณสงสัยหรือเปล่า
เออผมก็สงสัยเหมือนกันครับ
เป็นว่าเดี๋ยวคุณตามผมมาดีกว่า เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหารถให้คุณ
เออ
คุณว่า
ว่าแต่เราเมื่อไหร่เราจะได้ขับรถถังนะครับ
อะไรครับ แม่ถ้าคุณจะขับรถถังเนี่ย คุณก็ต้องหาสิ่งที่มันแบบ บรรทุกสิ่งที่จะสร้างรถถังให้ได้ก่อนใช่ไหม
อ๋อ
นี่ครับ คุณเห็นสองคันนี้ไหมครับ
เห็นนะครับเห็น
คุณว่าไอ้รถผ้ากระจอกกระจอกคันเนี้ยกับรถที่มันแบบไม่มีผ้าครับคุณว่าอะไรมันมัน ควรที่จะใส่ของมากกว่ากันนะ
เออก็ต้องเป็นรถที่ไม่มีผ้าอยู่แล้วครับมันจะได้ไม่กินที่
ใช่แล้วครับผม ดังนั้นคุณเดินเข้ามาเลยนี่เลย เฮ้ผมว่าไอ้คันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เออ
แหม่แต่นี้รถเยอะซะด้วยผมว่าเราเดินไปคุยกันข้างหน้าดีกว่า
เออใช่ผมว่าข้างหน้าบรรยากาศดีมากเลย
อะไรอย่างนี้อุ้ยจักรยาน อ่านะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการขึ้นรถนะครับ
อุ้ย
วิธีการขึ้นรถกับจักรยานไม่เหมือนกันนะครับให้ผมคุณเดินไปใกล้ๆจักรยานครับ แล้วก็กด คิว เรียบร้อย อุ้ย
อุ้ย
คุณสามารถขับออกมาได้หรือเปล่าครับ อืม
ผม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 พยายามอยู่
<laughs> ดูเหมือนว่าพื้นมัน มันมันจะชันเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย ตรงนี้พวกตรงนี้ออกมาได้ออกนี้ได้
ผมผมคิดว่าจะได้แล้วผมคิดว่าจะได้แล้ว
พวกตรงนี้ออกได้ตรงนี้ออกได้
โอ้ย
โอ้โหกว่าจะออกมาได้อุ้ยทำไมจะมีรถจอดตรงนี้กันเนี่ย คุณว่า
อ้าวมีรถมีรถสภาพดีต่อจากตรงนี้ด้วยเหรอครับ
โอ้โห แม่แล้วมัน มีใครไม่รู้มันล็อกรถไว้คุณลองเดินเข้ามาดูใกล้ๆดูครับผม
อ้าวแล้วเราจะขับรถสภาพดีแบบนี้ได้ยังไงครับถ้ามันล็อกอยู่
แม่ ผมว่าเราต้องได้ใช้สิ่งที่เราเตรียมมาแล้วครับคุณ เอ่อคุณกดแท็บเปิด ช่องเก็บของครับ
โอเคครับ
จากนั้นคุณเห็นประแจไหมครับที่คุณหยิบมา
อ่าเห็นไหมครับ
ให้ กดคลิกในวันที่นั้นหนึ่งที่
โอเคครับ
แล้วก็กดเลขหนึ่ง เป็นการถือขึ้นมาครับ
อ่า
จากนั้นให้คุณเข้าไปใกล้ที่ประตูรถ แล้วก็กดเอ้ยทำไมคุณทำไมคุณย่อแล้วอ่ะ
เออ เออ
ทำไมทำไมคุณย่อแล้วอ่ะคุณรู้รู้ที่ย่อได้ไงเนี่ย
เออ แบบผม นิ้วนิ้วผมไปโดนปุ่ม C อะครับ
อ๋อมันมันใกล้กลุ่ม
มันผมผมจะกด D อะ
ดับเบิลยู เอส ดี ใช่ไหม
อ่าใช่ครับมันอยู่ใกล้กันพอดี
อ๋อเข้าใจได้ครับเข้าใจได้แล้วคุณก็กดปุ่ม C นะครับมันจะเป็นการย่อ
อ่า
แล้วก็เดินเข้าไปใกล้ประตูรถ แล้วกดคลิกคลิกซ้ายหนึ่งทีครับ
อุ้ย
ก็
อุ้ยรู้สึกสดใหม่เหมือนทำไปครั้งที่สามเลยครับ
<laughs> อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวครับเดี๋ยวผู้ชมเขารู้
โอ้ย
แหม เดี๋ยวครับหลังจากที่คุณได้ทำการ ทำให้รถไกรถคันนี้กลายเป็นของเราแล้ว คุณ
เอากลายเป็นของเรานี่หมายความว่าไงครับ
ก็ ตอนแรกมันเป็นรถสาธารณะครับแต่ว่าตอนนี้เราได้แบบ เอ่อเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้ว
อ๋อ
อย่างนี้ ขั้นตอนต่อไปคุณอยากเป็นคนนั่งหรือคุณอยากเป็นคนขับ
เออผมอยากเป็นคนนั่งครับ
อืมโอเคครับได้เลยครับผม เออถ้าคุณอยากเป็นคนนั่งครับประตูซ้ายเนี่ยครับมันจะเป็นคนขับ ส่วนประตูขวามันจะเป็นคนนั่งครับ
อ๋อ
ให้คุณต้องอ้อมมาครับผม กด คิว ครับ จากนั้นถ้าคุณอยากเปลี่ยนที่นั่งบนรถเนี่ยคุณสามารถกด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง หรือเปล่าคุณลอง ลองกด เอฟ สอง ดูครับ
เออ เอฟ สอง
เออ เอฟ หนึ่ง ลองกด เอฟ หนึ่ง ดูครับ
เอฟ หนึ่ง เป็นรายชื่อคนครับ
อ๋อ control หนึ่งครับ control หนึ่ง
เอ่อ control หนึ่ง
control อ่า control สามดูครับ อ๋อสงสัยจำผิดเกมครับโอ้โหเล่น
อ๋อ
Battlefield นานเกินนะดูเอ
อ๋อ
้ ย นี่ครับคุณสามารถนั่งตรงไหนก็ได้เลยครับผมแล้วแต่สะดวก
เฮ้ยสะดวกสบายมาก
ครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ที่จะ เอ่อ ทำรถถังนะครับให้เราเนี่ยลองขับ มาดูที่กาลาดนะครับคุณลองกด เอ็ม เปิดแมปดูครับ
โอเคครับ
โอเคครับคุณเห็น ไอ้ที่มันเป็นรูปรูปรถไหมครับรูปรถในแผนที่ครับผม
โอ้โหแบบในแผนที่มีอะไรเยอะแยะมากเลยครับ
เออให้คุณซูมมาใกล้ๆเราเลยครับเอาซูมแบบซูมเล็กสุดของเราเลยครับ
อ่าโอเคครับ
จากนั้นคุณเห็นธงไหมครับที่มันจะเป็น town hall ครับผม town base ครับ
อ่าเห็นเห็นนะครับ
ให้คุณมองไปที่ขวาบนเฉียงขวาบนขึ้นไปนิดหน่อยครับ
อ่ามันจะเป็นการาจ
ใช่แล้วครับมันเป็นกาลาดครับให้เราขับ ขับไปที่นั่นเลยครับ ผมว่ารถคันนี้มัน
ผมผมว่ารถคันนี้มันแปลกๆนะครับ
ใช่ใช่ไหมครับใช่ไหม ผมว่ามัน โอเคครับขับได้แล้วครับผม นี่ครับ ซึ่งในรถถังที่มันจะมีใน ไอ้กาลาดครับมันจะเป็นพวกรถถังคนจนครับผมให้คุณลงมาเลยครับ
อ่า
แล้วคุณลองกด อี ดูครับ
โอเคครับ
<coughs>
ไหวไหวไหมครับเนี่ยไหวคุณวินไหวคุณวินไหวไหมครับคุณวิน คุณวินวันวันนี้พักก่อนก็ได้นะครับคุณวิน
ผมไม่ไม่เป็นไรครับ
วันนี้พักก่อนก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับผมผมไหวผมไหวนะครับ
ผมผมไม่เป็นไร
เอ่อคุณเห็นไหมครับไอ ช่องที่สองอะครับผมที่มันเป็น ที สาม ที่มันชื่อรถถังว่า ที สาม นะครับผม
อ่า โอเคครับเห็นทีสามสิบ
ซีโพสซีโพสซีโพส
สิบโพส
อืม นี่คือรถถังที่มันแบบเป็นรถถังคนจนครับแม่งยิงระเบิดไม่ได้ด้วยซ้ำครับผมคุณลองสังเกตไอ้
อ๋อ
ขนาดกระสุนที่มันใช้ครับที่มันเขียนว่า เจ็ดจุดเก้าสอง นะครับผม
อ่าครับ
มันเป็นแบบพวกกระสุนเอ่อ กระสุนเอาไว้ยิงคนนะครับผมซึ่งเราจะสร้างรถถังคันนี้กันครับ
อ๋อ
เพราะว่ามันสร้างง่าย
อ๋อ
ซึ่งคุณเห็นไหมโอ้ยโอ้ยโอ้ย คุณเห็นไหมครับว่ามันต้องการอะไรในการเฮ้ยเดี๋ยวนะ เราไม่มีเราไม่มีเทคโนโลยีนี้ครับผม
อ่าเราไม่มีเทคโนโลยีเหรอครับ
ใช่ครับคุณมันเขียนว่า require tech อะครับผม
โอ้ยจริงด้วย
อืม งั้น เนี่ยครับถ้าคุณอยากจะสร้างอะไรคันหนึ่งเนี่ยคุณต้องเริ่มวิจัยมันตั้งแต่แรกเกมนี้มันพยายามจะสอนเราครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะพาคุณไป เริ่มต้นตั้งแต่การฟาร์มของมาวิจัยเลยครับ เริ่มเลยครับผม เนี่ยครับให้คุณลองกด M เปิดแมปครับ
โอเคครับ
แล้วจากนั้นคุณก็มองลงไปที่ขวาล่างเฉียงขวาล่างลงไปจากเราเลยครับ
อ่า
เห็นรูปที่มันเหมือนกับ เรียกว่าอะไรอ่ะเออเป็นน็อตหรือเปล่ามันเหมือนน็อตอะครับผม
เออ not not
ที่มันจะมี หกเหลี่ยมอะครับ เอางี้คุณมองลงไป เห็นประแจเอ้ยมันจะเป็นเหมือนรูปค้อนใช่ไหมครับถ้ามองลงไปขวาล่างจากกระดาษแล้วถ้าคุณมองขวาล่างลงไปอีกมันจะมีอะไรขาวๆใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ อ่าเป็นเหมือนทำเนียบ
ซัน sulfur mine ใช่ไหมครับ
ขาวเลยครับ
sulfur mine ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณมองขาวๆขวาล่างลงมาอีกครับ
อ๋อ
นั่นแหละครับผมสิ่งที่เราจะฟาร์มกันวันนี้ นี่มันเรียกว่า component นะครับมันเอาไว้สำหรับการสร้างรถถัง
อ๋อ
ซึ่งถ้าเราไม่ใช้เนี่ยเราก็ไม่ต้องฟาร์มก็ได้ครับ แต่ว่า ถนนมันอยู่ไหนครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวต้องอ้อมลงครับอ้อมลงโอเคครับผม ผมลืมไปเลยว่าถ้าเราเนี่ย จะสอนให้ขับรถเนี่ยขั้นแรกก็ต้อง รู้วิธีการเติมเชื้อเพลิงก่อนใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับแถวนี้มีปั๊มน้ำมันไหมครับ
แหมแปลกใจจริงๆเลยแต่ว่าข้างๆเรานี่แหละครับปั๊มน้ำมัน
อ้าวไอ้ไอ้ไอ้สีเหลืองๆนี่อะครับ
ใช่แล้วครับผมให้คุณกด คิว ลงจากรถเลยครับ ว่าไปเราก็จอดรถได้ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืม
นะครับถ้าคุณขั้นแรกคุณต้องเช็คก่อนว่าไอ้น้ำมันในนี้เนี่ยมันเป็นชนิดเดียวกันที่เราใช้หรือเปล่ากด E ครับ
อ่า
แล้วคุณก็จะเห็นว่าน้ำมันเนี่ย ที่มันสามสิบห้าอันเนี่ยครับผมมันคือดีเซลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ให้คุณเดินมาที่รถตัวเอง แล้วกด E เช็คที่รถครับ อุ้ย
อ๋อดีเซลใช่ไหมครับ
อุ้ยทำไมมันมีของอะไรนี้เนี่ยแม่ เอ้ยสงสัยเจ้าของเก่าเขาคงลืมทิ้งเอาไว้หรือเปล่า
โอ้ยของก็ดูเยอะดีนะครับ
อืมจริงๆเราไม่ต้องไปฟาร์มก็ได้นะครับเนี่ยถ้ามันเยอะขนาดนี้เอาเป็นว่าเราเห็นไหมครับดีเซลครับผม
อ๋อ
ซึ่ง
อ่าเห็นครับ
ถ้ามันไม่ใช่ดีเซลครับเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูนะครับ เอ้ยเดี๋ยวผมให้คุณถ่ายดีกว่า ให้คุณนะครับกดกด E ครับเปิดรถเหมือนเดิมครับผม
โอเคครับ
มองไปที่ขวาล่างครับผมที่มันจะเป็น action นะครับ
อ่า
ให้คุณมองไปที่ไอ้รูปถังน้ำมันแล้วก็มีเครื่องหมายลูกศรวนๆนะครับ
อ่าไอเช้งฟิว
อ่า
fuel ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ ให้คุณกดเลยครับ กดได้ไหมครับ
อ่ากดแล้วครับ
อ๋อมันจะ มันจะไม่มีแอนิเมชันอะไรผมลืม จากนั้น เนี่ยครับอันนี้คือสถานการณ์ที่ว่าถ้าแบบ ไอ้น้ำมันที่ใช้อยู่เนี่ยมันไม่ใช่ ไม่ใช่ดีเซลนะครับมันจะเป็นนะครับปิโตร
อ่า
เว้ย ผมว่าเพื่อนร่วมทีมเราน่าจะ พอใจกับรถเราใช้ได้นะครับเนี่ย
ใช่ครับเหมือนเขาขับดูแบบอันนี้บ้างเลย
เนี่ยครับ แล้วคุณลองกด E เหมือนเดิมครับผม
อุ้ยทำไมเขาชนรถเราแบบนั้นนะครับ
ผมผมเริ่มชักจะไม่พอใจเหมือนกันนะครับผมมันเขาบีบแตรใส่เราด้วยอ่ะ
อุ้ยเฮ้ยทำไมทำไมเขาบีบแตรใส่เราอ่ะ
ทำไมเขามาไล่สามอย่างเงี้ยคุณ คุณยอมได้หรือเปล่าเนี่ย
โย
คุณใจเย็นครับคุณเย็นก่อนคุณเย็นก่อนผมผมยอมยอมเขาไปทีหนึ่งก็ได้ แหมไม่ได้นะครับสังคมสมัยเนี้ย อ่ะครับ ให้คุณเปิดเหมือนเดิมครับผม
อ่าโอเคครับ
จากนั้นคุณเห็นใช่ไหมครับว่ามันเปลี่ยนไป จากดีเซลเป็นปิโตรใช่ไหมครับไอ้ตรง
ใช่ครับ
น้ำมันนะครับผม
เออใช่ครับ
ให้คุณกดเปลี่ยนเปลี่ยนน้ำมันครับ
อ่าโอเคครับ
นะครับมันจะกลายเป็นดีเซลครับผม จากนั้น
อ่า
ให้คุณมองไปที่ ตรงด้านขวาครับที่มันจะเป็นรูปถังน้ำมันแล้วก็ รูปเครื่องหมายปฐมพยาบาลนะครับผม เห็นไหมครับ
อ่าเห็นเห็นครับ
อะไรครับแล้วให้คุณกดลงไปเลยครับผม เนี่ยครับแล้วจากนั้นมันก็จะมี สายน้ำมันครับเติมให้เราทันทีเลยโอ้ยเราไม่ต้องเติมเอง
อ๋อ
นะครับมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาครับผม
อุ้ยล้ำดีนะครับเนี่ย
ใช่ไหมไม่ต้องใช้เด็กปั๊มเลยจากนั้นเราขึ้นรถเลยครับผม และผมว่าขั้นตอนต่อไปก็คือ การที่เราเนี่ยต้องเอาของเก่า ไปคืนเจ้าของก่อนนะครับ นี่ เราจะไปบริจาคที่ไหนดีครับคุณซีเซอร์
เอ่ม
อุ้ย แหม บังเอิญจริงๆเลยนะครับเนี่ยคุณเห็นไหมครับไอ้สิ่งปลูกสร้างอันนี้เนี่ยครับ
ครับ
คุณลองลงจากรถดูสิครับ เดินเข้าไปใกล้ๆและกด E
โอ้ยบังเอิญจังเลยครับมันมี วิจัยมันมีวิจัยวิวิการวิจัยรถถังเลยครับ
ใช่แล้วครับถือว่าเซนส์ดีมากรถถังที่เราคิดว่าไม่ได้วิจัยแต่ว่าตอนนี้มันวิจัยไปแล้วครับผม
อ้าว
ก็คือถ้าให้เดาเราแค่เอา เราแค่เอาไอ้ เรียกว่าอะไรนะ คอมโพเนนต์มาน่าจะทำได้เลยครับผม
โอ้ยเยี่ยมไปเลยครับ
ครับเราขึ้นรถเลยครับ